All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up.
นี่จะเป็น น้องๆเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านเมืองกืดนะคะ โรงเรียนบ้านเมืองกืดนี่ก็เป็นโรงเรียนในสพป เชียงใหม่เขตสองนะคะ
ขอพวกเราแสดงพลังนิดนึงนะคะ ชูมือขวาขึ้นค่ะ ค่ะ
น้องๆก็จะมีความสามารถในการเล่นดนตรีนะคะ
ถ้าภาพโอเค
แล้วก็ในส่วนของ
สวยงามมากเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านเมืองกืดนะคะ
เราจะร่วม
ก็จะม
มือกันนะคะเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่
ี อัตลักษณ์
แล้วก็เราก็จะร่วมกันในการที่จะสร้างนวัตกรรมการศึกษา
การบริหารจัดการอัตลักษณ์เชิงนิเวศนะคะ ซึ่ง
รูปแบบใหม่ๆนะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพของ
นวัตกรรม ของโรงเรียนบ้านเมืองกืดนะคะก็มีหลากหลายมากเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ผู้เรียนในจังหวัดเชียงใหม่ให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมากที่สุด
เราได้เจอคุณครูนะคะหรือเจอผู้อำนวยการ
ขอกราบ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรตินะคะ
ก็อยากจะสัมภาษณ์แล้วก็ถามข้อมูลจากท่านนะคะ
ท่านค่ะ ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะ ท่านประธานจะเยี่ยมชมบูธนะคะนิทรรศการด้านในนะคะ ด้านในของเราเริ่มต้นจาก
ก็จะมีช้างนะคะ มีช้าง
อ่ะฝั่งนู้นนะคะ ขอให้ทีมงานศึกษานิเทศนะคะ ได้ดูแลท่านนะคะ ได้เดินไปแต่ในบูธในห้องประชุมแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวท่านจะเดินไปดูนิทรรศการนิดนึงนะคะค่ะ คณะครูนักเรียนนะคะ ขอประจำบูธของตนเองเนาะค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ
คุณครูเป็นหรอ คุณครูหรือเปล่าค่ะคุณครูโรงเรียนบ้านเมืองกืดเนาะ
ค่ะและในลำดับ
เจ้า
นี่ครับครูผู้ดูแลนี่ครับนี่ครูครูผู้ดูแลนี่ครับ
ต่อไปนะคะในขณะเดียวกันเนี่ย
กะ
ก็เป็น
อ๋ออยากจะสอบถามไงว่าแบบโรงเรียนได้เอานวัตกรรมอย่างมานำเสนอในวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ในกำหนดการของเราเบื้องต้นเนี่ย ท่านดรสมเกียรติตั้งกิจ
เออ
ก็ม
วานิชประธานสถาบัน
ี
พีดี
อันนี้บออ่ะเดี๋ยวก่อนอยู่ตรงนี้บอ
อาร์ ไอนะคะ ท่านก็มีความตั้งใจนะคะ
จะได้แบบ เข้ากล้องไปจับไปหน้าหน่อย
ต้องต้องคุณต้องคุณณรงค์มา
<laughs> อ่า
นี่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 
ค่ะคุณณรงค์สวัสดีค่ะ อยากจะสอบถาม
ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็มีทีมงานนะคะที่ทำงาน
เนี่ยอะไรอะไรอะไร อ่ะ
อยากจะสอบถามว่าแบบโรงเรียนได้แบบกลัว
วิจัยร่วมกัน
มามาครับได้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 โอ้คุณณรงค์
กล้องกันวะ ป้ากันกลัวกล้อง
ประธานสถาบัน พีดี
<laughs> เอออีกกันเนาะ
อาร์ไอนะคะ
ครับ
ก็จะมาแลกเปลี่ยนกับพวกเรา
โอเคสวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
สวัสดีคร
ใน
อ่าคุณครูได้
ับ
การประชุมแบบซูมนะคะ
อ่า วันนี้โรงเรียนบ้านเมืองกืดเนาะ
ครับ
ได้มีนวัตกรรมอย่างที่จะมานำเสนอกันค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะในระหว่างที่
อ่
ครับอ่
ท่านได้ทำการ
า
า
เดี๋ยวหนู
ขับเคลื่อนท่าน
สำหรับนวัตกรรม
ค่ะ
ประธานได้
ค่ะ
อากำเมืองครับเนาะ
อ่าได้ค่ะ
ชมบูธนะคะเราก็จะมีการประชุมนะคะที่ผ่านระบบซูมนะคะ
เอ่อเชียงใหม่นะครับอ่าจริงๆแล้วของเราคือการจัดการเรียนรู้นะครับเพื่อส่งเสริมอาชีพบนพื้นฐานของชุมชน
เดี๋ยว
ตรง
นะครับ
นี้เป็นยุคใหม่แล้ว
นี้มันก็ค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นอ่าโมเดลการทำงานของโรงเรียนบ้านเมืองกืดเฮานะครับ
ยุคของ New Normal นะคะกาดไม่ตกเพราะฉะนั้นวิธีการแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ก็คือเมืองกืดเนี่ยเขาตั้งอยู่ใน
เรียนรู้เราก็จะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะค่ะ
สถานที่เป็นที่ท่องเที่ยวของอำเภอแม่แตงนะครับฉะนั้นจุดเด่นของเราหรือจุดแข็งของเราก็คือเรื่องของอาอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดวันนี้พอดีมีผู้หลักผู้ใหญ่มาสวัสดีครับและผู้อำนวยการมาพอดีแล้วก็กำลังจะขอสัมภาษณ์ครับท่านผู้อำนวยการครับว่าโมเดลของนี้คือ
อืม ค่ะ อ๋อ
ในท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับท่านผอ
พอสวัสดีค่ะ อ๋อ จับพอดีจ้ะ
ครับพอดีเลยครับท่านคำเชิญต่อเลย
คือ พอดีอ่าหนูเป็นสศึกษานิเทศก์ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็พอดีอ่ามีโอกาสอยากจะมาเนี่ยการทำคลิปในการนำเสนอของแต่ละโรงเรียนนะคะ ก็อยากจะสอบถามท่านผอค่ะว่าที่โรงเรียนบ้านเมืองกืดนะคะเอ่อมีนวัตกรรมอย่างที่จะมานำเสนอในในวันนี้ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนบ้านเมืองกื้อเนี่ย
เดี๋ยวกัน ค่ะ
จัดทำโครงการที่ส่งไปที่ไอ้กสจเนาะคือว่า
ค่ะ
อ่าโครงการอะไรส่งเสริมอาชีพตามบริบทของชุมชน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็เลยไปคิดออกแบบกระบวนการจัดการ อันอันดับแรกก่อน
ค่ะ
คิดกระบวนการจัดการตามตามโมเดลที่เราทำตรงนี้เนาะว่า
อ่า
ตรงนี้เนี่ย คำว่า B ตรงเนี้ยมันคือเราต้องไปค้นหาอัตลักษณ์ของเราภายใต้ภายใต้คำว่าบริหารจัดการอัตลักษณ์เชิงนิเวศหมายความว่าเราต้องการจะรู้ว่าในโรงเรียนเราเนี่ยในชุมชนเราเนี่ยมันมีอย่างที่เราใจให้มันเป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาห้องเราต้องไประเบิดตัวตนตรงนี้มา
อืม เจ้าเจ้า
จากจากไขห้องก็คือจากนะผู้ปกครองชุมชนนักเรียนสังคมรวมถึงสถานประกอบการที่ที่ไปมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของเรา
ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราเข้ามาสู่กระบวนการบริหารจัดการ เอ็ม หนึ่ง อ่าโดยใช้เทคนิคนะครับ
ใช่ใช่
สอง บี สาม ที สอง บี ของเขาก็คือ Best Teacher และ Best Student เนี่ย Best Teacher หมายความว่าใด
อืม
หมายความว่าครูเขาต้องพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงรู้ต้องบอกว่ารู้ไม่รู้ต้องบอกว่าไม่รู้ต้องเรียนรู้พร้อมๆกับเด็ก
อืม เปิดใจตัวเนาะค่ะ
อ่าใช่ Best Student คืออย่างก็คือเด็กต้องพร้อมพร้อม ready to change ก็คือพร้อมที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวตนของตัวเองเปลี่ยนว่าเฮ้ยโลกมันก้าวไปไกลแล้วคิดอยู่แบบเดิมเราก็อย่าประกอบอาชีพแบบเดิมเราต้องคิดต่อแฮม
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับใช้เครื่องมืออย่างพ้องนะครับก็จะมีเทคนิคครูต้องมีเทคนิคละครูต้องมี เทคนิคการเทคนิคตัวนี้เทคนิคการสอนการการสอนตัวไปพอครูต้องเป็น training ได้ตัว
อืม
สอนนักเรียนบอกพอต้องต้อง train นักเรียนได้ตัวนะครับ
เลยออกเป็นสอง
อ่า
บีสาม ทีอะเนาะ
ใช่แล้วก็
อ่าอ่า
แล้วก็จะมีการวัดประเมินผลก็คือระยะหนึ่ง สอง สามเนาะก็คือก่อนการดำเนินงานเขาก็ไปประเมินผลว่าเฮ้ยเขาวางแผนเนี่ยมันเป็นประมาณไหนพ่อง
เจ้า
ระหว่างที่เขาดำเนินการมันเป็นได้พ่องสุดท้ายแล้วพบหลังดำเนินการผลมันเป็นได้พ่องส่วนอัน M ที่สองนะครับ M ที่สองของเขาเนี่ยเอาคือ move on move on ก็คือก้าวเดินต่อไปสู่จุดหมาย
ค่ะ
move on to ก็คืออย่างพ่อง goal ของโรงเรียนเขาคืออย่างนะครับพอมุ่งมั่นจะให้นักเรียนเป็นคนดีเป็นคนเก่งในสังคมเขาก็ต้องมุ่งไปตรงนั้นผลสำเร็จของงานเขาเป็นใดก็ดูตรงวัตถุประสงค์ของโครงการแต่ละอย่างแต่ละงานของเขาสุดท้ายแล้วพวกองค์กรเขาได้รับรางวัลอย่างพ่องเป็นตัวการันตีว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่ามันมีประโยชน์ต่อสังคมเว้ยนะครับสุดท้ายแล้วพวกก็คือนักเรียนและครู
อ่า อ่า
มีอย่างเป็นตัวการันตีโอเบกอวอร์ดไหม อ่ามันเกิดได้โอเบกอวอร์ดตัวนักเรียนเอาล่ะ
อืม
งานศิลปหัตถกรรมไหม
เมืองเมืองก็ได้โอเบกอวอร์ดเมื่อปีใดนะคะ
อ่า ปีที่ผ่านมานี่ก็ได้ครับ
อ๋อปีล่าสุดนี่เลยเนาะอ๋อได้หลายหลายปี
อืมแต่ว่า ได้มาเกือบจะทุกปีแล้วแหละแต่ว่าปีนี้ได้เหรียญเงินมั้ง
อ๋อ ถึงกับทุกปี
อ่าสุดท้ายแล้วปุ๊บก็คือ
<laughs> อ่า
อ่าอันสุดท้ายกับเกของเขาเนี่ยคือตัวที่มันจะแสดงออกให้เห็นว่านี่คือความมั่นคงและยั่งยืนก็คือ knowledge and keep moral
ค่ะ
knowledge ก็คือความรู้ครูต้องก็มีความรู้มีองค์ความรู้ในการเรียนการสอนมีองค์ความรู้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง
อืม
นักเรียนมีอย่างนักเรียนก็มี บี เอ็ม เค Spirit บี เอ็ม เค Spirit คืออย่างครับประกอบไปด้วย สี่ตัวเนาะความกตัญญูความเอื้อเฟื้อแผ่ความขยันและความอดทน ซึ่งเป็นคุณสมบัติของคนที่ต้องทำงานไง
อืม ใช่ใช่
เขาเขามุ่งมั่นไปตรงนั้น ถ้าเด็กมีกลุ่มนี้แล้วอยู่ที่ไหนก็ก็มีความก้าวหน้า
ค่ะ ได้หมดอะค่ะ ได้หมด
ครูครูเขาจะมีเปิดห้องว่า บี เอ็ม เค อืม value ก็คือก็คือเรื่องของเรื่องของค่านิยมของขององค์กร
ค่ะ
ครูจะต้องมีค่านิยมตรงนี้ติดในตัวก็คือหนึ่ง
ค่ะ
belief เชื่อว่าเด็กทุกคนสามารถพัฒนาได้
อืม ค่ะ
M ก็คือ mindset ต้องปรับกระบวนการคิดใหม่เพื่อกลายเป็นคนคิดบวก
ใช่
สุดท้ายที่สุดแล้วก็คือ K K ก็คือ keep keen ต้องมีความกระตือรือร้น
อืม
อ่าพร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงประมาณนี้ฮะอันนี้คือสิ่งกระบวนการที่เราทำขอบคุณครับ
ค่ะ อ่าดีงามมากเลยค่ะ ทีนี้คืออย่างโรงเรียนบ้านเมืองกืดนี่หลังจากที่มีคนได้ดูคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเปิ้ลมีความสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูงานดูอย่างที่โรงเรียนบ้านเมืองกืดนี่คือผอยินดีต้อนรับได้เต็มที่เลยเนาะ
ยินดี ยินดีครับ
เพราะว่าแบบโลกยุคนี้คือมันต้องแบบมีเครือข่ายเนาะแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะก็คือแบบถ้าคุณครูหรือผอท่านใดหรือโรงเรียนไหนมีความสนใจนะคะ
ใช่
ที่จะอยากมาศึกษาดูงานหรือว่ามาแลกเปลี่ยนแนวคิดนะคะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันก็สามารถที่จะมาที่โรงเรียนบ้านเมืองกืดนี่ได้นะคะ อยู่ที่อำเภอ
แม่แตง
แม่แตงนะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google ก็คงขึ้นเลยเนาะ
ขึ้นเลยครับ
ค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณผอมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
In the biz, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up.